นี้พูดถึงเรื่องของจีนเทาแบบนี้เนี่ยถ้าเราย้อนไปช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาถ้าพูดถึงเรื่องของอาชญากรรมอาชญากรจีนเทาเชื่อว่าหลายคนจะนึกถึงชื่อคนนี้ครับตู้ห่าวครับ
อืม
ก็คดีใหญ่นะฮะ
คดีใหญ่ค่ะ
แล้วก็ตามกันมาหลายปีนะครับในท้ายที่สุดเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวเพราะว่ามีการยกฟ้องตู้ห่าวและภรรยา รวมกับพวกเนี่ยนะฮะรวมแล้วสิบเก้าคนในคดีอาชญากรข้ามชาติฟอกเงินและยาเสพติดเพราะว่าศาลท่านชี้ว่าพยานหลักฐานโจทก์เนี่ย มีน้ำหนักไม่เพียงพอนะครับคดีนี้ครับอัยการเนี่ยยื่นฟ้องนายหวงไห่เท่าจำเลยที่หนึ่งครับและนายชัยณัฐกรชัยนันท์หรือตู้ห่าวจำเลยที่สองรวมกับพวกสัญชาติจีนไทยกัมพูชาและก็มีบริษัทนิติบุคคลอีกห้าแห่งครับรวมจำเลยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามคนจากสามสำนวนนะครับในข้อหายาเสพติดข้อหาองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติข้อหาฟอกเงินแล้วก็ข้อหาอื่นๆอีกหลายคดี ศาลท่านพิเคราะห์แล้วครับไม่พบพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงที่ชี้ชัดได้ว่าจำเลยเนี่ยมารวมตัวกันและกระทำการเข้าข่ายเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหลังจากที่ชุดจับกุมจับกุมผับจินหลิงนะครับไปพบยาเสพติดเนื่องจากพยานหลักฐานมีน้ำหนักน้อยครับส่วนเรื่องของคดีฟอกเงินซึ่งมีความผิดมูลฐานจากคดียาเสพติดพยานหลักฐานไม่มีน้ำหนักมั่นคงมากพอที่จะทำให้รับฟังได้ครับจำเลยจึงไม่มีความผิดฐานฟอกเงินแต่มีจำเลยหกคนครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตและความผิดเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติอันนี้ดำเนินการไปนะฮะ
ค่ะส่วนผลของคดีนี้นะคะทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานซึ่งเคยเป็นอดีตรองผบตรเนี่ยซึ่งทำคดีในช่วงแรกบอกว่าคดีนี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ค่ะผบตรในขณะนั้นได้ให้กับพลตำรวจตรีธิติแสงสว่างผู้ช่วยผบตรในฐานะอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนแทนตนซึ่งเคยเตือนไปแล้วว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่ในสำนวนเนี่ยไม่เพียงพอที่จะเอาผิดตู้ห่าวได้หากมีพยานหลักฐานเพียงเท่านี้ศาลจะยกฟ้องแน่นอนแต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อแล้วก็เป็นไปตามที่ตนเองเคยพูดไว้อันนี้คือในส่วนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะ
ครับ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปย้อนดูนะฮะเชื่อว่าพอศาลท่านพิเคราะห์ออกมาอย่างนี้หลายคนก็คงจะตั้งข้อสังเกตอยู่พอสมควรว่าเอ๊ะน้ำหนักหลักฐานมันไม่เพียงพอเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรคุณผู้ชมลองฟังข้อมูลนี้อีกด้านหนึ่งแล้วพิจารณาดูนะครับข้อมูลจากทางคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับที่ในอดีตก็ทราบกันว่ามีบทบาทสำคัญในการออกมาแฉขบวนการกลุ่มทุนจีนเทาวิเคราะห์แปดประเด็นครับความผิดพลาดของคดีนี้สรุปครับ สรุปเอาไว้อย่างนี้ครับข้อที่หนึ่งนะฮะวางแผนจับกุมผิดพลาดกำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอจนปล่อยผู้ต้องหาไป จีนเทาขนของหนีแถมยังมีเวลาซ่อนยาอีกนะครับข้อที่สองครับเก็บหลักฐานแบบขยะครับ เว้นวรรคไม่ครบถ้วนที่เกิดเหตุมีสามอาคารนะครับอาคารจินหลิงอาคารลีลาอาคารวิบวับคาร์วอชวันแรกเนี่ยค้นแค่ที่จินหลิงพบยาเสพติดสี่กิโลกรัมผ่านไปห้าวันค้นอีกอาคารหนึ่งพบยาเสพติดเกือบเกือบหนึ่งกิโลกรัมทำให้ขนของหนีออกไปได้ข้อที่สามครับปล่อยรถของกลางสี่คันและผู้ต้องหารายสำคัญ หลานชายตู้ห่าวหวังเจิ้นหนานทั้งที่อยู่ในที่เกิดเหตุครับแล้วก็ปล่อยนายหวังเทียนหุยนะข้อที่สี่ผู้ทำสำนวนเนี่ยเป็นหัวหน้าของตำรวจที่ปล่อยรถคืนให้กับผู้ต้องหา ข้อที่ห้าครับการตัดต่อกล้องวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์มีสี่ตัวครับในผับจินหลิงอาคารวิบวับสองตัวครับกล้องสี่สิบตัวและอาคารลีลาเซิร์ฟเวอร์สองตัวกล้องหกสิบแปดกล้องหกสิบแปดตัวแต่ว่าส่งกล้องไปพิสูจน์หลักฐานเนี่ยแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นโดยส่งให้พิสูจน์แค่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกตุลาคมหกห้า เพื่อปิดบังบ่อนในอาคารลีลา ข้อที่หกครับตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าออกหมายจับตู้ห่าวเนี่ยล่าช้าบุกจับจินหลิงยี่สิบหกตุลาหกห้าออกหมายจับเนี่ยยี่สิบสองพฤศจิกายนหกห้าเกือบเกือบหนึ่งเดือน ข้อที่เจ็ดครับแจ้งข้อหาฟอกเงินตู้ห่าวก็ล่าช้าตู้ห่าวโดนข้อหายาเสพติดร้ายแรงและข้อหายาเสพติดเป็นความผิดมูลฐานฟอกเงินแต่ไม่ยอมตั้งข้อหาตั้งแต่แรกเหมือนกับจงใจให้มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินและสุดท้ายข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดเนี่ยบอกว่าสุดท้ายของสำนวนเนี่ย สำนวนทำผิดพลาดจนผบตรและอัยการสูงสุดต้องมาทำคดีเองแต่หลักฐานต่างๆเนี่ยกลับถูกทำลายไปเป็นจำนวนมากแล้ว
อันนี้ในมุมมองของคุณชูวิทย์
นี่ฮะ แปดข้อด้วยกัน
นะคะ